สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel สรุปเงินเยียวยาประกันสังคมแจกเงินผู้ประกันตน สิบสาม จังหวัดแรกเพิ่มเป็น สอง เดือน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สรุปเงินเยียวยาประกันสังคมหลังครม.อนุมัติไฟเขียวปรับสูตรแจกเงินเยียวยาเพิ่มให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ รับเงินเพิ่มเติม สอง เดือนจังหวัดไหนได้รับเงินเพิ่มมีคำตอบ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม จากกรณีที่มติคณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้อนุมัติขยายกรอบวงเงินเพิ่มเติมขยายมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแรงงาน และผู้ประกอบการ ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ปรับกรอบวงเงินเพิ่ม หกหมื่น ล้านบาทจากเดิม สามหมื่น ล้านบาท เพิ่มเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวของกรอบวงเงิน จึงทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้าที่ได้รับการอนุมัติ สิบสาม จังหวัดจึงได้รับเงินเพิ่มเป็นจำนวนอีกหนึ่งเดือน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งสามจังหวัดที่ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนเป็นสองเดือนมีจังหวัดดังต่อไปนี้ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา และจังหวัดสงขลา และจากคำถามผู้ประกันตนหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาครั้งที่สองวันไหน ต้องรอดูวันนี้ที่ประชุมครม.จะมีการนำเสนอการจ่ายเงินเยียวยาเดือนที่สองวันไหน พร้อมกับการนำเสนอกรอบวงเงินเยียวยาที่จะจ่ายให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ วันนี้พร้อมกันหรือไม่ ต้องติดตามคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมานำเสนอ อีกครั้งแน่นอนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ คุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม